สวัสดีค่ะเอาแอมงูยักษ์ค่ะ
งู
หวาน
งูยักษ์ด้วยเหรอ
โบอางูยักษ์
โอเค
คนต่อมาครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะไมวินเทยาดาค่ะ
A few moments later.
เปลี่ยนชุดแล้วค่ะ ล้มได้
โยโยโย สวัสดีครับพี่น้องวันนี้นะครับจันเสภาพพี่น้องมาเบิงเบื้องหลังการถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงสารภัญยังคอยครับวันนี้นะฮะเขาได้ เซตไฟที่บ้านพักนะครับแล้วก็ซิมี ทีมงานหลายคนนะครับวันนี้เป็นวันที่เราได้หยุดงานพอดีนะครับเป็นเวลาที่เหมาะเจาะพอดีนะฮะเราจะมาแนะนำแดนเซอร์ให้รู้จักว่ามีใครบ้างนะครับ คนแรก
สวัสดีค่ะ
มันไม่มีไฟนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้อยู่
ได้ไหม
ได้อยู่
อ่ะซื้อไว้ยังนี่แนะนำตัวก่อน
จะไม่มีไฟได้ไงแต่งหน้าขนาดนี้ขึ้นไฟขนาดนี้
เอาเหรอเอาเหรอ
แตงโมที่ไม่ใช่ดาราค่ะ
อ่าแต่ไม่ใช่ดารา
เจอกันนะฝากติดตามด้วยนะคะ
คนที่สองครับ
สวัสดีค่ะพี่ออยสรุตาปฐมบันเทิงศิลป์ค่ะ
นะ เอาเขาคือเสียงโปรดเถอะ
เสียงใหญ่
เอาเหรอ
คนเสียงใหญ่
คนต่อมาครับผม
สวัสดีค่ะเอาแอมงูยักษ์ค่ะ
ว้า งู
หวาน
งูยักษ์ด้วยเหรอ
โบอางูยักษ์
โอเค
คนต่อมาครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะไมวินเทยาดาค่ะ
ฝากติดตามน้องสาวคนเล็กครับน้องสาวคนเล็ก
สวัสดีค่ะ
ลูกสาวอีฟ้าใส
ลูกสาวฟ้าใส
แล้วก็มาพี่ใหญ่
แล้วก็มาลูกคนสุดท้องครับลูกคนสุดท้องเลยอันนี้น้องลาโม น้องลาโม
เฮ้ยสวยกว่าเพื่อนนะนี่
สวยกว่าเพื่อน
สวยอยู่
เออเออ
พี่ไก่ค่ะ
สวยอยู่
น้องไก่
น้องไก่น้องไก่
โอเค
ที่แปลว่า
นี่เรา
ที่แปลว่า
นี่เราทำอะไรกรุบกริบ
นี่อันนี้ช่วงช่วงที่กำลังเซตไฟครับล้อล้อช่วงเซตไฟครับพี่น้องตอนนี้นะครับ เรามาดู นี่ครับผมผู้อยู่เบื้องหลังนะฮะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ครูพี่ใหม่
ครูคอคอตูมพี่ใหม่
ครูพี่ใหม่
โปรดิวเซอร์ โปรดิวเซอร์
ดูแลน้องๆ
ดูแลทุกอย่างไมเกเปะ costume นะฮะ
ฝากติดตามทางเพจและฮอนเน็ตด้วย
<laughs>
โม โมแล้วหนึ่ง
ไม่ถูกใช่ไหมแม่
ฟังนี่ครับผมพี่น้อง มาฟังนี่ครับ
ได้ยินบ่เนาะทางคุณ
ได้ยินมันดูดเสียงอยู่
ตากล้องกิติมัสศักดิ์ครับผม <laughs> หัวหน้าน้อยฮะ
วันนี้ก็ถ่ายเองอีก เอ็ม วี หนึ่ง
ถ่ายเอง
ดีบ่ดีตั้งได้กัน ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจให้แน่เด้อครับผม
ครับผมถ่ายเองตัดต่อเอง
นะครับ
แมนครับ
ออกมาเป็นจังใดกัน ดีบ่ดีกับฝากติดตามนำ
แมนครับผม
ยังค่อยนะครับ
แล้วก็มี
อันนี้
ช่างไฟ
ช่างไฟ
สร้างสูตร
สร้างสูตรบ่สูตรสูตรไฟอย่างเดียวตอนนี้เพิ่นกำลังเซตระบบไฟอยู่ครับพี่น้อง นะครับ มาฝั่งนี้ อันนี้คือเมโปเฮานะครับ คุณแม่อย่างรู้ในขอนแก่นนะ ฉายาคือคุณแม่อย่างรู้ในขอนแก่นคุณแม่ต้องตาครับ นะครับวันนี้แกก็มาคุมด้วยตัวเองนะครับ พ่อแม่
คุณ
คือเจ็ดหนาคุณ
นี่
อยากขาว
พวกเขาว่า
อยากขาวทักมาพี่น้อง
ทีมงานอยากข่าวทักมา
ที่ว่าอยากขาวทักมาขอบคุณนะครับขอบคุณระบบไฟของหัวหน้าอ้นด้วยมันนี่เพิ่นเฮ็ดระบบไฟให้นะครับให้เป็นพี่น้องในเบิ้ง
มาเดี๋ยว
มีไฟ ไฟจะสวยนะฮะวันนี้
มีควันสโมกด้วย
เล็กๆไม่ใหญ่ๆเราทำนะครับ
อยากจะแพ้เขา
ย่านแพ้เขาคันแพ้เป็นไหน
ป่วย
เออป่วยป่วย
A few moments later.
ตอนนี้กำลังจะเข้าซีนนะครับ หมามานอนเฝ้า
อยากเขากล้องน้ำบ่ดัน
ที่พี่มินกับคนนี้พักก่อนก็ได้ครับไม่เห็นเพราะว่าจอนักร้องเห็นแต่กลุ่มกลาง <laughs> เห็นแต่กลุ่มกลางแบบแวบ
อันนี้เจาะเจาะแต่แต่
ๆแมน อันนี้ประมาณครึ่งตัวตั้งแต่ไอ้ตั้งแต่อันเนี้ยเห็นก็เห็นผ่านี่ขึ้นมา
โอเค
ครึ่งตัวครึ่งตัว
แต่จะเห็นแต่คนกลางนะ
เจาะ อันนี้จะเป็นเจาะนักร้องนะครับ เพราะว่ามีกล้องตัวเดียวนะครับ เล่นเลยเจาะเจาะดูนะครับ
มองกล้องใกล้ๆ ใช่ไหมได้ไหมอ่ะดอกไม้ได้ไหม
มันมันกะว่าค่อยมันได้แต่กะโอเคอยู่
โอเคเอาแหละมันสวยดี
มามา
เห็นไอ้คอเสื้อไหมพี่อาร์ม
คอเสื้ออะไรอ่ะ
เนี่ยดำๆข้างในเห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
โอเค
ปล่อยผม
One hour
อันนี้ก็จะเป็นอ่าซิงค์ชุดชุดอันนี้นะครับ ชุดอ่าไทยบอกแล้วก็ต่อไปจะเป็นชุดแบบว่าแดนเซอร์นะครับ มีขนนกขนไก่ขนเป็ดนะครับ
ฝากสำเนียงเสียงเพลงลอยไปถึงคนลืมบ้าน หากแม้นงคลานได้ฟังขอจงรู้ว่า อีกทีนึงอย่าเพิ่ง
ซีนหนึ่งพอนะ
ซีนแบบว่าดับไฟ ดับไฟแบบมืดๆเพราะแบบมืดๆแบบเงา
Hour later.
สารภัญ บ้านห้องฮีมาวันนี้มาสี่คนสารพันบ้านห้องฮีมาวันนี้มาสี่คนมาวันนี้มาสี่คน
คันคาย
เหนื่อยไหม
ร้อนไม่เหนื่อยแต่ว่าร้อนอ่ะมันอ้าวอ้าว
โอ้
ฝนมันตกเพิ่งหยุดมันแล้วเอ้าอะไรคะนม
ใส่ทอง
เอาหนูว่านึกว่าพวกนม เนื้อ
เดี๋ยวนี้ว่าใส่ทองกันแล้ว
ไปเหรอ
ของบอด
ตอนนี้พักก่อนครับ เมื่อกี้ไปสองสองมุมไปแล้วนะครับสองมุมกล่องไปแล้ว พักกินน้ำซะก่อนนะครับ
มันมีอยู่ดิคุณ
อย่างน้ำแม่นบอแม่นน้ำ
น้ำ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 เปล่าน้ำเปล่า
อ๋อมันคือบ้านผิด เมื่อเรามันคือบ้านผิด
ต่อไปจะเป็นมุมมุมซูมหน้าใกล้นะครับ
เฮ้ยประมาณสองมุมมั้ง
เมื่อยบอเมื่อยบอ
ที่ทุกคนนะคะ
ได้แล้วขอคุณ
เออมาที่
<laughs>
แน่นเหรอ เนื้อถอดเดี๋ยวเขาถ่ายต่อเลย
แล้วเราซีนใกล้แล้ว อีกสองซีนเสร็จเสร็จแล้ว แล้วก็เงา เออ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  <laughs> เนี่ย <laughs> เคยจะว่าก็ยังเกาะน้องออมแอมงูยักษ์ น้องออมแอมบอกเอางูยักษ์ <laughs> ตอนนี้เอาแห้งครับ เพราะว่าฝนมันตกเราแห้งแห้ง ให้พี่น้องนะครับเดี๋ยวเบื้องเบื้องหลังนะครับกว่าจะเป็นหนึ่งผลงานเพลง มันยากแล้วก็กว่าจะเสร็จกว่าสีอย่างให้หลายอย่างครับพี่น้องกว่าจะมีเวลาที่ หมอจ้อแล้วก็กว่าสิว่างโฮมกันหมดทุกคนครับกว่าสินัดแล้วก็กว่าจะซ้อมกว่าสิเต้นได้แต่ละคนกว่าสิหาชุด หาอย่างหาเวลามันยากแห้งครับ ขอแค่กำลังใจคนละหนึ่งแชร์ คนละ ยังอ่ะเขาเบิ้งเรื่อยๆครับผมเพราะว่าทุกๆยอดวิวมีค่าสำหรับพวกเขาที่ในการสร้างผลงานต่อครับ
Few moments later.
รอบนี้ก็จะเป็นแบบ feel อ่า มืดๆถ่ายเงาแสงนะรอบนี้ น่าจะรอบสุดท้ายแล้วอ้าวปิดไฟ อุ้ยสวยมากสวยมาก
สวยไหม
เออสวยสวยอันนี้สวย
อยากรู้สวยไหม นี่เออนี่สวย
ทีนี้สวย
อันนี้ขอเต้นได้เสร็จเลยปะ
ได้
เออเต้นด้วยกันว่ามันไฟเทคนะ
โอ้ยหนูหนู
จูเต้นเลย
สติด้วยหนูถ้าเป็นนักร้อง
ปีนาลุกเป็นแล้วจ้า
ที่ดีเดี๋ยวเขาเต้นเดี๋ยวเราจะบอกให้
อันนี้คือสวยมากอันนี้ฟิวสวยมาก
เรา ช่วงช่วงพักช่วงพักนะคะจนเรากินเรากิน หมูของหัวหน้าอ้น หัวหน้าอ้น มื้อหนึ่งนะฮะแล้วเราหมัก
ตาละหวานแล้วไป
แม่วันนี้เป็นไงโอเคพอใจผลงานไหมวันนี้
ก็ถ่ายชุด
พอใจไหมแม่วันนี้ผลงาน
พอใจมากก็แบบไฟก็ดีแบบอะไรมันเหมือนลงตัวแต่มีปัญหานิดนึงคือฝนตก
ฝนตกเนาะ
ฝนตกแต่ทุกอย่างก็
เพราะเรามี
มีโดมอยู่
มีโดมอยู่
โดยโดมก็โอเคมาก
โอเคเนาะ
น้องๆก็สู้
โอเค
ตั้งไฟก็โอเค
โอเคมาก
เพราะว่าอะไรเออมันจะเป็นแบบถ่ายแม่มาวินต้องไฟต่อ
นี่บ่ พี่พอบแล้วพี่น้องวันนี้ บรรยากาศจริงครับฝนตกครับพี่น้องตอนนี้ แม่น้องตาสู้มากวันนี้ขอบคุณมากด้วยนะครับให้กำลังใจลูกๆนะครับตั้งแต่เลิกงานเรามาเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ เบื้องหลังนะฮะการถ่ายทำ มิวสิกวิดีโอสารภัญยังคอยครับ หัวหน้าปังกยชาร์จไฟแล้วก็เตรียมตัวเฮ็ดต่อไปนะฮะ อันนี้นะครับ พี่แอมจะเป็นมือกล้องพี่อ้นจะเป็นเอ่อ จะเป็นเซตไฟระบบทุกๆอย่างนะครับ เอาสั่งสรรค์ผลงานขึ้นมานะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ให้ย้อนกลับไปดู มิวสิกวิดีโอสารภัญยังคอยนะครับเราจะปล่อยเป็นเป็นเอ่อสองเวอร์ชันนะครับมีเวอร์ชันเออสามเวอร์ชันพี่น้องเพราะว่าจะมี เอ่อมี เอ็ม วี ด้วยที่เราถ่ายทำไปแล้วนะครับแล้วก็จะมี เอ่อเป็นซิงค์ร้องเพลงธรรมดาที่ไม่มี เอ็ม วี ครับแล้วก็จะมี คาราโอเกะให้พี่น้องได้ได้ลองคาราโอเกะนำนะครับ ติดไฟระบบทุกอย่างอยู่ที่โดมที่บ้านพักของเรานะครับอยู่ปลายหน้าครับ ใครห่างๆไม่อยู่แบบว่า กินออกแห้งนี่ตรงนี้ ลุงเพาะเป็ดเหล้า <laughs> นะครับ หัวหน้าเราก็มา อยู่กับเรานะครับ ตอนนี้เวลาเกือบจะตีหนึ่งแล้วนะครับ นะครับพี่น้อง อบอุ่นครับพี่น้องนะครับขอแค่แรงเชียร์แรงใจแล้วก็แห้งกดไลค์กดเชียร์ครับพี่น้อง มันก็อาจจะว่าดักหนานะครับถ้าพี่น้องว่าได้เบิ้งคลิปนี้แล้วให้พี่น้องย้อนกลับไปเบิ้งคลิป เอ็ม วี สารภัญยังคอยนะครับให้พี่น้องซอยแชร์ซอยกดเบิ้งไลค์กันแล้วกันนะครับ